วันนี้มาแอบฟังแถศักดิ์กับเถิดศรีมณีเด้ง คุยกันเรื่องจะฟอกเงินที่ขอทานกันมาอย่างไร
โดดิดงดิโดดิดงใจมันเต้นโดดดงดงโตะลงดงโดดิดงดิโดดิดง โอ้ยพวยศักดิ์บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้แปรงฟันแปรงฟันก่อนออกจากบ้าน ปากเหม็นเหมือนเคยเลยนะแก นางเถิกศรีมณีเด้งพูดยังกะว่าแกสวยตายแหละ นี่เพิ่งออกจากซาลอนมาทำทรงผมอะไรของแกเข้าไปเนี่ย เถิกอยู่แล้วไม่พอยังโปกเข้าไปอีกนะนางเถิกศรีมณีเด้ง เอาอย่างนี้บักแถศักดิ์เรายังเพิ่งเถียงกันเลยนะ ยังไงเรามันก็สองตัวผัวเมียพอๆกันแหละ เออพอก่อนพอก่อนอีเถิกศรีมณีเด้ง ตอนนี้เรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่า เราจะเอาเงินแฟนคลับควายที่เขาบริจาคมาไปฟอกกันยังไงดีวะ เรื่องเร็วๆแบบนี้ต้องให้อีเถิกสีคิดเอง กูนั่งคิดนอนคิดมาทั้งคืนแล้ว ว่าเงินนี้เราได้มาง่ายๆแบบนี้ เราก็ซื้อรถตู้กันไปคันหนึ่งแล้ว ตอนนี้กูว่ารถตู้มันใหญ่ไปวะ กูอยากได้รถเก๋งมานั่งขับสักคัน แกว่ายังไงวะ สุดยอดเลยว่ะอีเถิกสี มึงนี่หัวไวดีจริงๆ ตอนนี้เงินที่เราได้มามันก็ตั้งเยอะ เราควรจะไปซื้ออะไรที่มันแพงๆ อย่างรถยนต์คันหรูๆสักคัน เยี่ยมเลยวะ ไปกันเลยไหมวะ เออ ไปกันวันนี้เลยก็ได้วะ จะได้ใช้จ่ายให้มันจบๆไป จะได้เริ่มขอทานกันใหม่ แต่อีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้แถศักดิ์สิ่งที่นางเถิกสีอย่างฉันอยากจะได้ก็คือ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าวิกผมยาว มึงจัดให้กูสักดอกได้ไหมวะ ผัวจ๋า ได้เลยเถิกสี เดี๋ยวแถศักดิ์จะจัดการให้ เอาให้งามจับจิตไปเลยนะ แล้วกูก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอมึงเช่นกัน มึงก็เห็นอยู่ว่ากูแค่หว่องตรงด้านหน้า อย่างนั้นกูขอไปหาหมอฟันเลยละกัน มึงว่าไงวะ โอ้ยเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยไอ้แถศักดิ์แล้วก็อย่าลืมบอกให้หมอขูดหินปูนขูดหมาตายขูดช้างเน่าออกมาด้วยนะโว้ยเหม็นขนาดนี้ไม่เคยแปรงฟันเลยคนอย่างมึงเนี่ย ตามนั้นเลยนะอีเถิกสี งั้นกูก็จะแวะไปกดสิวด้วยเลยละกัน ที่สถาบันคลินิกความงาม กูล่อกดสิวออกไลฟ์โชว์มาหลายรอบละ โดนด่ามาหลายรอบละ งานนี้กูจะต้องจัดเต็มสักที ให้มันได้อย่างนี้สิวะผัวจ๋างานนี้ เราจะได้เป็นสองสามีภรรยาผีเน่าลงผุ สวยงามคู่กันตลอดไป เย้
และนี่ก็คือแผนการฟอกเงินทำบุญเงินบริจาคของสองตัวผัวเมียแถศักดิ์กับเถิกศรีมณีเด้งละค่ะคุณผู้ชมแต่ยังไม่จบต้องรอติดตามกันต่อไป